ครับ
ขยับไปดูข่าวนี้นะคะเตือนคุณผู้ชมค่ะเวลาไปจอดรถจอดราที่ไหนดูด้วยอย่าจอดผิดที่ผิดทางเหมือนหนุ่มคนนี้ถูกงัดรถนะคะแต่ไม่ได้มาขโมยทรัพย์สินไปค่ะงัดรถแล้วเอาขยะมาเททิ้งในรถค่ะ มันเกิดอะไรกันขึ้น
โอ้ย
ในรถเปิดไปมีแต่ขยะของไม่หายของได้เพิ่มแต่ของที่
โอ้โฮ
เออ
ได้เป็นขยะค่ะ
แล้วขยะใหม่หน่อยก็ไม่ได้
ขยะเก่าเลยล่ะขยะที่เขาทิ้งเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ เละเทะเลย
นี่กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์นะคะไม่ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะหนุ่มมาเลเซียค่ะเขาถ่ายคลิปรถยนต์ของเขาที่มีใครก็ไม่รู้เอาขยะมาเทใส่รถเต็มไปทั้งคัน
ครับ
ทั้งภาชนะใส่อาหารทั้งใบไม้ทั้งถุงพลาสติกใช้แล้วนะคะขยะแบบสกปรกเลยล่ะค่ะ
อืม
เขาบอกสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจอดรถผิดที่มา2 วันพอเขามาขายรถก็เลยเจอสภาพแบบนี้อยู่ในรถรู้สึกโกรธมาก ในคลิปเนี่ยเขาตะโกนนะคะบอกว่าเปิดกล้องดูเดี๋ยวนี้เลยเอาขยะมาทิ้งในรถได้ไงคิดว่ารถคันนี้ซื้อมาในราคาถูกๆหรอ
อืม
แค่จอดรถผิดที่เองมีน้ำใจหน่อยสินี่มันขยะนะ
อืม
นี่เขาตะโกนเข้ามาในคลิป
โอ้โมโหอ่ะนี่รถคุณปะเนี่ย
โอ้
ทำไม
รถหนุ่ม
โอ้โหโมโหขนาดนี้
ขึ้น
inner
เออ
รถหนุ่มมาเลยเขาบอกเขาสงสัยเขาคงจอดผิดที่หรือเปล่าผิดไป2 วันน่ะเปิดมาเจอขยะต่อมาภรรยาของเขาออกมาอธิบายเพิ่มเติมค่ะบอกว่าพวกเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์จนถึงวันที่16
ครับ
กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่า รถของเธอเนี่ยโดนล็อกล้อ
อืม
อืม
ก็เลยไปจ่ายค่าปรับจ่ายซะเสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าว่าเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของที่จอดรถตัวจริงเนี่ยกลับมีพฤติกรรมที่ไม่ดี
ครับ
แอบงัดรถแล้วก็นำขยะมาทิ้งไว้เป็นการสั่งสอนซึ่ง
อืม
อืม
ทั้งคู่ได้แจ้งความกับตำรวจแล้วค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ายังไงรู้ไหมเจ้าที่แรง
แรงจริง
อย่างนี้เจ้าที่แรง
โอ้แต่ไปงัดรถเขาด้วยนะแล้วก็เอาขยะแบบแสบจริงๆเหมือนกันนะฮะเขา
อืม
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเอาคืนแบบ แสบๆเลย